สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลา ไอ ที นะครับวันนี้เรามีกล้องติดรถยนต์ตัวแรงมาแนะนำนะครับตัวนี้ถามว่าแรงยังไงตัวนี้เป็นน้องใหม่ดาวรุ่งนะครับเป็นกล้อง คิว เอ็กซ์ สอง นะครับเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง เดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้พิเศษยังไงนะครับกล้องตัวนี้นี่กล้องตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ กล้องตัวนี้เป็นกล้องรุ่นล่าสุดของ iRoad นะครับซึ่งเป็นแบรนด์กล้องเกาหลีเนี่ยเป็นแบรนด์กล้องติดรถยนต์ดังนั้นเรารู้ได้เลยว่าถ้าแบรนด์ iRoad ออกมาเนี่ยกล้องตัวนี้ มีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูก่อนว่า ตัวกล้องที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยรุ่น คิว เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ มันมีอะไรมาบ้างนะครับเวลาเราสั่งของมาหรือเราสั่งติดตั้งเนี่ย ในกล่องเนี้ย ข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเมื่อเราได้ตัวกล้อง iRoad ตัวนี้มาแล้วนะครับตัวนี้กล้อง iRoad ตัวนี้ตัวนี้เรียกว่ากล้อง iRoad คิว เอ็กซ์ สอง นะครับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังกล้องหน้ามีความละเอียดระดับ สอง เค คิว เอ็กซ์ ก็คือตัว สอง เค เลขสองคือเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับเป็นกล้องหน้ากับกล้องหลังนะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องตัวนี้ดูกันว่าทาง iRoad ให้อะไรมาบ้างในกล่องนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเราเปิดออกมาเลยนะครับ กล้อง iRoad คิว เอ็กซ์ สอง ตัวนี้แถม Memory สามสิบสอง จิกมาด้วยนะครับอยู่นี่สามสิบสอง จิกนะครับ เปิดออกมานะครับในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับดังนั้นอุปกรณ์ทุกอย่าง มีวิธีการใช้อยู่ในคู่มือนี้อยู่ที่ว่าเราจะศึกษาหรือไม่ศึกษาเท่านั้นเองนะครับคู่มือวาง ให้เห็นนะครับ แล้วเราจะเห็นชัดๆคือ มี ตัวกล้องหลังนะครับเป็นทรงเดิมเลยทรงแคปซูล กล้องหลัง Memory สามสิบสอง จิกนะครับของ iRoad นะครับมามีมาให้พร้อม ตัวกล้องหน้านี่นะครับ body เดียวกันกับตัว iRoad เอฟ เอ็กซ์ สอง นะครับตัวนี้เป็น คิว เอ็กซ์ ด้านหน้ากล้องระบุไว้เลยนะครับว่าเป็นตัว คิว เอ็กซ์ นะครับ iRoad คิว เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ ตัวนี้นะครับหรือจะกระแดะเรียกว่า คิว เอ็กซ์ ทู ก็ได้นะครับตัวนี้เรียก คิว เอ็กซ์ สอง นะครับเรียกแบบภาษาบ้านๆเลยแล้วก็เป็น ตัวกล้องหลังนะครับเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี ตัวนี้ คิว เอ็กซ์ สอง มาพร้อม Memory สามสิบสอง นะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วมันมีมาครบในหนึ่งกล่องนะครับ ดูชุดสายไฟกันบ้างว่าชุดสายไฟมีอะไรบ้างนะครับเปิดขึ้นมาเลย นะครับ ตามมาตรฐานของ iRoad นะครับก็จะมี สาย Hardwire Kit นะครับสาย Hardwire Kit เนี่ยก็เป็นสายสำหรับต่อไฟเข้ากับช่องฟิวส์คือ fuse box ภายในรถนะครับตัวนี้ดังนั้นกล้องของ iRoad ก็จะทำงานในโหมดบันทึกจอดนะครับก็คือเราจอดรถดับเครื่องกล้องก็ยังทำงานอยู่นะครับแล้วก็นี่เป็นสายกล้องหลัง แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวกล้อง iRoad คิว เอ็กซ์ สอง ตัวนี้นะครับ ดังนั้นในหนึ่งกล่องเนี้ยก็จะมีคู่มือมีกล้องหน้ามีกล้องหลังนะครับมี memory สามสิบสองจิกนะครับแล้วก็ สาย hardwire kit แล้วก็สายกล้องหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของกล้องตัวนี้กันว่า กล้องตัวนี้มันมีความพิเศษหรือมันมี รายละเอียดอะไรบ้างที่เราต้องรู้เบื้องต้นก่อนการใช้งาน มาดูครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับตัวกล้อง iRoad คิว เอ็กซ์ สอง ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมย้ายกล่องไว้ตรงนี้ก่อนจะได้พูดได้ชัดเจนนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่อัปเกรดมาจากรุ่น เอฟ เอ็กซ์ สอง นะครับตัวนี้เป็น คิว เอ็กซ์ สอง ดังนั้น step ตัวนี้ เหนือ เอฟ เอ็กซ์ สอง ขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับในกล้องแบรนด์ iRoad นะครับเดิมทีกล้องรุ่นนี้ ถ้าเราใช้กล้องของ iRoad มานะครับเราต้องซื้อสายต้องซื้อเสา จี พี เอส ภายนอกเสียบเพิ่มนะครับ กล้องถึงจะใช้งานฟังก์ชันแจ้งเตือนต่างๆได้นะครับตัว คิว เอ็กซ์ ตัว เอฟ เอ็กซ์ ตัว คิว เอ็กซ์ เนี่ย เขาแก้ไขปัญหาตรงนี้มาเพื่ออะไรเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่ง ซื้อ จี พี เอส เพิ่มอีกทีนึงเพื่อให้กล้องทำงานแจ้งเตือนต่างๆได้นะครับเขาฝัง จี พี เอส ไว้ในตัวกล้องแล้วนะครับดังนั้น ตัว iRoad QX สอง เนี่ย มี จี พี เอส built-in ในตัว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้ามันเป็น คิว เอ็กซ์ สอง แล้วเนี่ย มันอัปเกรดอะไรขึ้นนอกเหนือจาก เอฟ เอ็กซ์ สอง ครั้งที่แล้วนะครับ ตัว เอฟ เอ็กซ์ สอง เป็น Full เอช ดี เป็นกล้อง Full เอช ดี ด้านด้านหน้า เป็นกล้อง Full เอช ดี ด้านหน้า และด้านหลังก็เป็น Full เอช ดี คิว เอ็กซ์ สอง ความพิเศษของมันคือกล้องตัวหน้าความละเอียดไปถึง สอง เค แล้วนะครับ ตัวนี้นะ กล้องหน้าเป็น สอง เค กล้องหลังยังเป็น Full เอช ดี เช่นเดิมนะครับ แต่ความพิเศษของกล้องตัวนี้คือ กล้องหน้า ของ คิว เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ ใช้เซ็นเซอร์ Sony กล้องหลังก็ใช้เซ็นเซอร์ Sony ดังนั้น ตอนนี้ คิว เอ็กซ์ สอง คุ้มมาก เราลงทุน กล้อง ที่มีระบบบันทึกจอดนะครับ แล้วเรายังได้ ความคมชัดระดับ สอง เค กล้องหน้าจากเซ็นเซอร์ Sony นะ กล้องหลังก็จากเซ็นเซอร์ Sony เช่นเดียวกัน ดังนั้นอ่ะ ทั้งระบบทั้งความคมชัด มันมาหาเราแล้วนะครับ เรื่องของการรับประกันกล้องตัวนี้ รับประกัน สาม ปี ดังนั้นเฮ้ยเราจ่ายตังค์แล้วเราใช้กล้องตัวนี้ สาม ปี ประกันศูนย์ไทยด้วย ใช้งานสบายๆ ไม่ต้องกังวลเลยว่ากล้องเฮ้ยใช้ไปปีนึงกล้องมีปัญหาแล้ว ก็เคลมได้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของกล้องตัวนี้ก่อนนะครับ ผมบอกไปแล้วว่าเซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ทั้งคู่ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ มุมมองกล้องหน้านะครับก็ หนึ่งร้อยหกสิบ องศากล้องหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา นะครับ ดังนั้น มุมมองที่เราบอกเนี่ยมันเก็บเลนส์ด้านหน้ารถทั้งหมดนะครับ เก็บหมดเลยด้านหน้ารถจะมีอะไรเก็บเกลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะถนนสามเลน ถนนสี่เลน ถนนห้าเลน กล้องตัวนี้เอาอยู่ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ สมัยนี้ใครติดกล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยเสียเปรียบนะครับ เพราะเหตุการณ์ต่างๆมันมักพ่วงมาจากทางด้านหลังด้วย ดังนั้นการที่มีรถมีกล้องบันทึกทั้งกล้องหน้ากล้องหน้าตัวนี้และกล้องหลัง ถือว่าเรามีหลักฐานครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งมีกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony แบบนี้ด้วย ดังนั้นรับรองเลยว่า ภาพที่เราเก็บมาได้เนี่ย มันคมชัดแน่นอนนะครับ อ่ะ นอกจากมันจะใช้เซ็นเซอร์ Sony แล้ว ตัวนี้ มันยังมีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ก็คือระบบชดเชยแสง กล้องเนี่ยมันต้องมีระบบ เอช ดี อาร์ เวลาเราขับรถช่วงกลางคืนเนี่ย มันจะ ระบบ เอช ดี อาร์ พวกนี้มันก็จะทำให้ภาพที่เราบันทึกได้เนี่ย มีความคมชัดยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ นอกจากระบบ เอช ดี อาร์ แล้วนะครับ ตัวนี้ มันยังเป็นระบบ ปรับแสงแบบ auto เราขับขับมาเนี่ย เราเข้าไปใกล้คันหน้า แสงไปแสงไฟรถเราเนี่ยไปจ้าส่องสว่างที่คันหน้า กล้องมันจะปรับแสงให้เราด้วยนะครับ เข้าที่มืดอยู่ดีขับจากที่สว่างมาแล้วเข้าไปในที่มืดหรือลงอุโมงค์ กล้องมันก็จะปรับสภาพแสงให้เรานะครับเราไม่ต้องไปนั่งคอยปรับอุ้ยเราอยู่ในที่มืดเราต้องไปเร่งแสงจากตัวกล้องไปเร่ง exposure มัน นั้นไม่ต้องทำเลยกล้องตัวนี้อัตโนมัติทั้งหมด ระบบที่สำคัญของกล้อง iRoad ที่เราลงทุนซื้อกล้องแพงขนาดนี้ เราต้องการอะไรข้อที่หนึ่งเลยเราต้องการความเสถียรของระบบของเขาซึ่งระบบของเขามีความเสถียรสูงเมื่อใช้ฮาร์ดแวร์ดีระบบของเขาก็ดีตามขึ้นมาด้วยนะครับเขาใช้ทั้งเซ็นเซอร์โซนี่ เขามีระบบชดเชยแสง เขามีระบบ เตือนนะครับมีระบบ ป้องกันกล้องอุณหภูมิสูงเมื่อกล้องมีอุณหภูมิสูงเนี่ยกล้องมันจะปิดตัวเองเพื่อ ไม่ให้ตัวเองเกิดความเสียหายจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะจอดรถอยู่กลางแดดเราสตาร์ทรถแล้วเราขับออกไปเลยกล้องทำงานเพิ่มอุณหภูมิสูงกล้องมันจะ shutdown ตัวเองลงเพื่อ safety ตัวเองก่อน นะครับตัวนี้ของ iRoad QX สอง ตัวนี้มีมาให้นะครับ ทีนี้มีอะไรอีกระบบของกล้องตัวนี้ อย่างที่ผมบอกมันมาพร้อม สายบันทึกจอดในตัวไม่ต้องซื้อเพิ่มไม่ได้มี option อะไร สายบันทึกจอดตัวนี้ ต่อเข้ากับ fuse box ใช้งานได้เลยนะครับแต่การต่อต้องเป็นคนที่มีความรู้นะครับใครไม่มีความรู้เราบอกว่าเราจะต่อจะต่อก็ต่อได้เช่นเดียวกัน แต่ก่อนต่อเราต้องดูคู่มือให้ชัดเจนให้ละเอียดว่าเส้นนี้เราจะต่อตรงไหนอีกเส้นหนึ่งเราจะต่อตรงไหนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายทั้งในส่วนของตัวกล้องเองและในส่วนของรถยนต์ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับดังนั้นถ้าเราทำไม่ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญทำดีที่สุดนะครับอ่ะระบบบันทึกจอดของกล้อง iRoad QX สอง ตัวนี้นะครับมันบันทึกจอดแบบไหนคือพอเราจอดรถดับเครื่อง กล้องทำงานในโหมด Motion Detect ก็คือจับความเคลื่อนไหวเลยอะไรที่เคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้อง ระบบ Motion Detect จะบันทึก ลงทุกอย่างลงในนี้นะครับเมื่อมีความเคลื่อนไหวกล้องจับความเคลื่อนไหวได้กล้องบันทึกลงนะครับวิ่งมาปึ้งกระแทกรถเรา กล้องก็จะบันทึกเหตุการณ์นั้นด้วย นะครับดังนั้น มีอะไรมาอยู่รอบรถเราเนี่ย กล้องตัวนี้บันทึกหมดเคลื่อนไหวมากล้องบันทึกหมดยิ่งมากระแทกกล้องจะล็อกไฟล์นั้นทันทีนะครับดังนั้น ให้เรา สบายใจได้เลยว่าไอตัวไฟล์ที่เราตั้งบันทึกอยู่เนี่ย ถ้ามากระแทกกล้องล็อกให้ ถึงเขาจะบันทึกต่อแต่เขาไม่ลบไฟล์เดิมนั้นแน่นะครับตัวนี้ระบบบันทึกจอดนะครับมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับ แล้วระบบอะไรอีกตัวนี้เหมือนที่ผมบอกว่ามันฝัง จี พี เอส มาในตัวดังนั้น เมื่อมันมี จี พี เอส แล้ว ระบบของมันก็จะมีเรื่องของระบบแจ้งเตือนต่างๆมันแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับของกล้องตัวนี้ ข้อที่หนึ่งมันแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับเราขับขับอยู่อย่างเงี้ย วิ่งตามอยู่ในช่องจราจรของเราอยู่แล้วเราเผลอเอียงออกไป กล้องมันก็จะร้องบอกว่าตอนนี้ เราออกนอกช่องจราจรแล้ว นะครับเรียกว่าระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับแล้วยังมีระบบอะไรอีก มีระบบแจ้งเตือนชนคันหน้านะครับคันหน้าเบรก รถเราเข้าไปใกล้กล้องก็จะแจ้งเตือนว่าเราเข้าใกล้คันหน้าแล้ว นะครับ แล้วอีกระบบหนึ่งคือระบบแจ้งเตือนคันหน้าเคลื่อนตัวออกระบบนี้สำคัญยังไง เรานั่งรถขับรถติดไฟแดงอยู่นั่งคุยกันไปคุยกันมา ลืมดูข้างหน้านะครับข้างหน้ารถขยับออกไปแล้วกล้องมันก็จะแล้วร้องเตือน กล้องมันก็จะร้องเตือน ติ๊ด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 ว่าคันหน้าเขาขยับไปแล้ว ให้เราขยับรถได้นะครับอันนี้เป็นระบบมาตรฐานของรถรุ่นใหม่ๆเลยคันไหนไม่มีบอกให้อยากมี แล้วอยากมีกล้องติดรถยนต์ด้วย ตัวนี้สิคุ้มเลยนะครับได้กล้องความคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังเซ็นเซอร์โซนี่อีกมีระบบจอดรถและที่สำคัญ มันมีระบบแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับตัวนี้กล้อง iRoad QX สอง เห็นไหมผมวางไว้ข้างหน้าแล้ว เราใช้งานได้แบบ สบายใจเลยการ การต่อของกล้องตัวนี้การติดตั้งนะครับเท่าที่ติดตั้งมากับรถทุกรุ่น ใช้งานได้ทั้งหมดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของระบบของตัวกล้องเองนะครับก็จะมีเรื่องของ การใช้งานนิดๆหน่อยๆอันนั้นไม่ได้เป็นปัญหานะครับเรียนรู้กันไปได้นะครับสำหรับกล้องชุดนี้ แต่ว่าก็จะมีรถอีกประเภทหนึ่งที่ว่า ก็เขามีประกัน เขามีประกันระบบไฟฟ้า เขาซีเรียสเรื่องของการไปต่อระบบต่อกล่อง fuse box ต่ออะไรก็ตาม ดังนั้นรถกลุ่มนี้ทำยังไงนะครับรถกลุ่มที่บอกว่าเฮ้ยไม่ยอมให้ใช้สายตัวนี้ไม่อยากต่อ fuse box รถฉันป้ายแดงฉันกังวล iRoad เขามี option อีกอย่างหนึ่งคือ สาย โอ บี ดี ทู ตัวนี้นะครับ โอ บี ดี ทู ที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย มันมีสองประเภทประเภทหนึ่ง ใช้กับรถที่ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราขับรถที่ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรถที่เราเรียกติดปากว่ารถ อี วี รถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือตามชื่อทางการที่เรียกว่ารถ บี อี วี นะครับก็คือรถที่ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะใช้ สาย โอ บี ดี ทู ตัวนี้ นะครับเป็น option ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ใช้ ชุดสาย hardwire kit ที่มากับในกล่อง เราไม่อยากต่อตัวนี้ เราอยากจะเสียบแค่ปลั๊กเลยใช้ตัวนี้เลยนะครับดังนั้นปลอดภัยแน่นอนก็ถ้ารถธรรมดา ใช้ เครื่องธรรมดาเครื่องสันดาปทั่วๆไปหรือเครื่องไฮบริดก็ตาม ใช้ตัวธรรมดานะครับตัวนี้ใช้สำหรับรถไฟฟ้าล้วนเท่านั้นก็ ก่อนจะใช้งานตัวกล้องพวกนี้เราก็สั่งได้ว่าเราต้องการ option ไหมถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่ต้องสั่งกล้องก็ทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยรถเราเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู มี บี เอส ไอ มีประกันระบบไฟฟ้ามีประกันนู่นนี่นั่นเป็น Mazda สาม Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใช้ Filtab แล้วศูนย์บอกว่า ประกันอยู่หมดนะถ้าอยู่ใช้ นี่เลย ทางเลือกของเรา option ปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะครับก็สามารถใช้งานได้โดยที่ ไม่ไปรื้อระบบอะไรของตัวรถเลยนะครับเสียบปลั๊กเสียบกล้องจบซ่อนสายใช้งานได้นะครับอย่าลืมนะครับตัวกล้อง คิว เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ เซ็นเซอร์ Sony กล้องหน้า สอง เค นะ สนใจติดต่อทางร้านได้ ของเราติดตั้งให้ถึงบ้านไม่ต้องเดินทาง แค่อยู่ในพื้นที่ที่เราบริการอยู่ก็ติดตั้งได้นัดหมายมาล่วงหน้าแล้วเจอกัน กล้องนี้ด้วยเดี๋ยวเจอกัน